ครั้งนะครับนายครับอยู่กับช่อง NTN Studio นะครับผมตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็นบ้านไม้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้ยอาจจะมีตรงจุดที่ยังไม่เปลี่ยนเป็นไม้นะฮะแต่ก็พยายามจะไล่เก็บอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ผมตั้งเป้าหมายก็คือตรงนี้จะเป็นเป็นฟาร์ม อาจจะเป็นฟาร์มพืชไม่ก็ฟาร์มสัตว์เลี้ยงนะฮะ
พี่นายให้คุณเอาไว้ตั้ง
ชั้นบนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเอาไว้อาจจะเป็นห้องเก็บของแล้วก็จะมีระเบียงตรงนี้เอาไว้ดูพวกนี่เออแล้วก็ตรงนี้ผมก็กับขังนวลเหนียวไอ้พวกนี้นะ <laughs> เนื่องจากมันอยู่ที่บ้านผมเลยผมขังไปเลยนะฮะสำหรับตัว เอ็ม พี ซี กับลามะ ส่วนระหว่างนี้น้องของผมก็จะไปขุดดินนะฮะ ขุดหินขุดถ่านนะฮะ ซึ่งเขาอยากขุดนะฮะส่วนผมก็ซ่อมแซมบ้านอยู่ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะฮะว่าจะทำอะไรต่อ อืม ไทยกูอยู่ไหน
คุณอยู่ในเหมือง
ตรงไหนอะ เฮ้ย creeper
เหมือนกันเจอเหมือนกัน
ระเบิดดิ
มาเออไป
มาเลย creeper มาเลย <laughs> ฝ่าหมายจะเดินเสร็จผมจะเร่ง speed นะฮะ นี่แน่ เฮ้ยแล้วน้องคุณไปทางนั้นยังไงน่ะ
มา อือหือ
หรือไม่ก็ตอนนี้ผมอาจจะต้องไปดูสภาพแวดล้อมแถวๆนี้นะฮะ
พี่นายนั่นเลยโอ้โหซอมบี้เต็มเลย โอ้ซอมบี้ชัดๆโอ้โหพี่นาย
อยู่ไหนอะลงทางไหน
เดี๋ยวคุณจะบอกนะแต่ที่รู้ๆคือคุณต้อง กลับก่อน เห็นยังซอมบี้เต็มเลยระวังนะ
เฮ้ยไป บวกบวกโอ้ยจังหวะนี้ <laughs> ตีมันสวยไปต่อ เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้นะคุณทางขวาซอมบี้เต็มเลย มี spawn ซอมบี้แน่เลยอ่ะมีมีมีฐานบ้างไหมพวก
ใช่
นั่นอ่ะ
มีโอ้ย
อุ้ย มีไหม
ฮะมีอะไร คุณมีถ่านมีอะไรเต็มเลย
ปักท็อตที มีไม้เปล่า
มีเต็มเลย
อ่าปักท็อตด้วยนะ มาแถวนี้มันต้องมี spawn monster มีลาวาตรงนี้ด้วยมีเหล็กตรงนี้ด้วยนะคุณ
คุณหิวมากก็จะเป็นอีกแน่นอน นี่แหละเดี๋ยวคุณไป
เฮ้ยซอมบี้ นี่แน่มาดิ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 
กลับเลยไหมหรือว่าพี่นายจะดูอะไร
เอ้ยลง เออแล้วขุดเหล็กไปยัง
ไปแล้วแป๊บนึงนะ พับไฟก่อน
เนี่ยข้างบนนี้มีฐานด้วย ตรงเนี้ย
เนี่ยตรงนี้ก็มี เรียบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาร์คให้แล้วกัน
อุ้ยเสียงซอมบี้ เรียกซอมบี้น่าจะอยู่ เดี๋ยวคุณขึ้นไปอุดน้ำให้
โอเคเดี๋ยวพี่ตามหลังเอง
น้ำอุดแล้ว
ถ่านเต็มเลยเว้ยแทนคุณ
เออ
นี่ถ่านเต็มเลยพี่ไม่ได้ครับที่ขุดมาฝากขุดด้วย ตรงนี้มีลาวาไม่ต้องอุดนะเพราะว่าลาวาอาจจะเอาเก็บมาทำเป็นประตูนรกได้แต่ก็อย่าโดนนะตรงเนี้ย มีเหล็กไหม
มี
จะได้ทำขัน
เดี๋ยวเอาเหล็กทิ้งให้โอเคไหม
โอเค เดี๋ยวทำขันให้ไปทำที่ขุดไอ้นั่นด้วย ทางขึ้นอยู่ไหนวะอ๋อ นี่แน่ ขอเนื้อไก่หน่อยนะ
ผ่านเต็มเลย มันก็ยังมีเหมืองนี้ใหญ่นะ
เอาเสบียงเป้าจะได้เอาไปให้ด้วย
เอา เนื้อ เอาอะไร เดี๋ยวขอขุดหินก่อน เออตก ไม่นะ ดีมากมาก นะ ต้องสอง เดี๋ยวคุณครับโต๊ะครับไว้ใต้ดินให้
โอเคโอเค กะว่าจะต่อระเบียงเอาง่ายๆคือให้เป็นบ้านแบบดูสวยๆก่อนนะฮะปิดหลังคาตรงนี้นู่นนี่นั่นนั่นให้เป็นบ้านไม้แบบดูสวยก่อนแล้วค่อยไปพัฒนาเป็นบ้านสีอื่น แต่ผมก็ไม่รู้นะว่านอกจากบ้าน ไม้เนี่ยมันมีบ้านอื่นไหม อาจจะมีบ้านหิน เอาที่ขุดเหล็กด้วยไหม
ไม่อะ ที่ขุดหินก่อนโอ๊ยยังไม่ต้องใช้ที่ขุดเหล็กรอขุดหิน ตอนเจอเพชร ค่อยใช้เพราะว่าเดี๋ยวมัน
ไป ไปขุดกัน
เฮ้ยแค่ทีเดียว พี่นายคุณโคตรหิวเลย ขออาหารหน่อย ขออาหารหน่อย
แป๊บนะ ตรงลาวาอยู่ไหน
มาตามมา ตรงนี้ นี่ ระวังนะ นี่พี่นายตรงนี้ ลาวา อ๋อ
โอเค ได้ลาวามาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะมีทางลงไปอีกนะฮะ เอาไงดีนะคุณ เราลงไปไหมเอ้ยอย่าพึ่งนะตอนเนี้ยอย่าพึ่งนะ เดี๋ยวโดนลาวากิน
เอาค้างอะไร
มีท็อตไหม โอ้ ลงไปได้เยอะเลยอะ
อุ้ยมีเหล็กด้วย ก่อน พี่ได้ยินเสียงซอมบี้แล้ว
เจออะไรมั่ง
เจอ เจอนี่
อ่า ครั้งที่เท่าไหร่ เดี๋ยวทุกคุณก็ทุกคนก็ช่วยกันนับด้วยนะครับ แทนคุณหลุดอีกแล้วนะฮะ ถ้าใครรู้ว่ามันเป็นปัญหาจากเกิดอะไรก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เป็นตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้วนะฮะ งั้น อี พี สาม เฮ้ย ซอมบี้ เสียงซอมบี้
ปกป้องคุณได้
ได้ได้ได้ น่าจะทางน้องคุณน่ะ เฮ้ยตอนนี้ยังไปได้ต่อนี่หว่า โอ้เจอทาน
One, two, three, come on!
จังหวะนี้รอให้เขาเข้ามาก่อนนะฮะระหว่างนี้เราก็จะขุดเหล็กขุดหินไปก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ super speed นะครับ ไปกัน
เฮ้ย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 น้องคุณเจอทางใหม่ เจอทางใหม่
เราเรา
เจอทางใหม่ครับทุกท่านผู้ชม โอ้มีสองทางเลยเว้ย โอ้โห น่าจะลึกน่าดูนะเนี่ย ทางนี้ ทางนี้ แล้วก็ทางพี่ ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน ทางนี้ดูน่าจะเยอะ โอ้ย ทางนี้น่าจะเยอะอยู่ เดี๋ยวนะ วิธี mark เอาเป็นว่าเราจะ mark อย่างนี้นะ อันนี้คือทางที่ไปได้ อุ๊ย โอ้โห โดนไฟ ผมได้ยินเสียงซอมบี้นะฮะ โอ้โห มันยังลงไปได้อีก หืม โอเค อี พี นี้ก็อาจจะขุดแร่ไปยาวๆนะฮะ โอ้ ซอมบี้เต็มเลยข้างล่าง โอ้โห เหล็กเต็มเลย โอ้ โอเค ผมจะใช้ super speed นะครับ ไปกัน โอเค ทางนั้นอีกหนึ่งทาง ท่านต้อง mark mark เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทางนี้มัน อ๋อ ทางนี้ทางจุดตะกี้ อ่า โอเค ตรงนี้ยังไปได้ต่ออีกเยอะนะฮะ
เกมแล้ว
ผมจะปิดทางทางนี้นะฮะ มันจะได้ไม่งง
ไม่ไหนเนี่ย
เพราะผมงงมากเลยทางนี้ จุดมาร์คของเราคือลาวา
โคตรเยอะเลย
ตอนนี้แทนคุณเข้ามาในเกมกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ขุดแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปเหมืองแร่นะฮะ แล้วก็เป็นการแนะนำบ้าน ว่าตอนนี้สร้างเป็นบ้านไม้แล้วนะฮะ ก็ อี พี ต่อไปจะทำอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ไว้เจอกันครับ